มาที่สุพรรณแล้วข้าวเยอะภูเขาเลยอยากรู้ว่าข้าวที่ชาวนาปลูกเสร็จแล้วข้าวจะไปไหนต่อล่ะครับ
เออคำถามมันดีเว้ย เนื่องจากว่าข้าวคนต้องกินทุกวัน แต่การปลูกข้าวและเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยมันไม่ได้เก็บทุกวัน ชาวนาข้าวออกจากมือของชาวนา ก็ไปหาพ่อค้าข้าวเปลือกหรือคนที่เก็บข้าวไว้ให้เรากิน
ค่ะ
นะ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปลงสีเลย ไปลงสีข้าวเพราะเราไม่ได้กินเป็นข้าวเปลือกเรากินเป็นข้าวสารตกลงก็ต้องผ่านการสีข้าว แล้วข้าวที่เก็บจากพ่อค้าข้าวเปลือกเนี่ยวันหนึ่งก็มาสีข้าวมาที่โรงสีข้าวสีจากข้าวเปลือกให้มันเป็นข้าวสาร ข้าวเปลือกเนี่ยพอออกมาสีก็ได้เป็นข้าวสารเต็มเมล็ดเป็นปลายและเป็นลำข้าว เสร็จแล้วจากโรงสีเนี่ยนะ มันก็ไปสามทางด้วยกัน ทางหนึ่งเนี่ย ชาวนาก็กินข้าวสารเพราะฉะนั้นพอสีข้าวเสร็จก็ย้อนกลับไปหาชาวนา ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจากโรงสีนี้ เอามาขายให้กับพ่อค้าข้าวสาร ที่เป็นระดับขายส่งในประเทศ
ค่ะ
แล้วขายปลีก
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยในที่สุดก็มาหาคนกินข้าวในประเทศ ถูกไหมอย่างพวกเราในที่กินข้าว นะ ส่วนโรงสีเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ส่งไปยังผู้ส่งออก พ่อค้าผู้ส่งออก แล้วก็ขายไปต่างประเทศให้คนกินข้าวในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนี่ไงที่ภูเขาถามว่าเอ๊ะมันไปไหนกันเนี่ย
คุณลุงคะทั้งๆที่ชาวนาเป็นคนปลูกข้าวเองแล้วทำไมเขาถึงต้องซื้อข้าวจากโรงสีมาทานนะคะทำไมเขาไม่ทำต่อไปเองแล้วก็ทานเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือชาวนามีข้าวเปลือกแต่ชาวนาเนี่ยก็ต้องกินข้าวสาร
อืม
แต่เดิมเนี่ยชาวนาก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยมาใส่ครกตำตำเนี่ยก็เพื่อที่จะกระเทาะเอาเปลือกเนี่ยออก
อ๋อ
แล้วก็เหลือแต่เม็ดที่เป็นเม็ดข้าวข้างใน แล้วก็เอามาฝัดเอาเปลือกออกก็กินได้ ถัดออกมาชาวนาก็มีโรงสีเล็ก โรงสีเล็กในหมู่บ้านก็สามารถที่จะสีข้าวได้ชาวนาก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยไปสีแล้วโรงสีเล็กเขาก็เอาลำเอาปลายเป็นค่าสี แล้วก็เอาตัวข้าวเต็มเมล็ดชาวนาเอากลับไป คราวนี้บางทีโรงสีที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ โรงสีเล็ก
มันมีเป็นหมื่นโรงมันมีทั้งโรงใหญ่โรงเล็กอ้าวทีนี้คุณลุงจะถามหลานสองคนบ้าง ว่าที่เห็นอยู่ข้างหลังคุณลุงเนี่ยเขาเรียกว่าเกวียนเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้นั่งครับ
เอาไว้นั่งอ้าวแล้วต้นน้ำว่าเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ขนข้าวค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่ถูกทั้งคู่เลยใครรู้บ้างข้าวเกวียนหนึ่งเนี่ยมันมีกี่กิโล
พันกิโลหรือถึงไหมคะ
อ่านั่นนะประมาณพันกิโลเนี่ยถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าวิธีวัดวิธีนับเนี่ยนะเกวียนเนี่ยเป็นการ เป็นการวัดโดยปริมาตร หนึ่งเกวียนเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยถัง อ้าวใครเดาดิว่าถ้าใช้ข้าวเปลือกโรยลงไปแล้วเนี่ยหนึ่งถังเนี่ยหนักเท่าไหร่
สิบห้ากิโลเปล่าคะ
ไม่ใช่อันนี้ผิด
<chuckles> ค่ะ
เพราะข้าวเปลือกเนี่ยจะเหลือสิบกิโลถ้าใช้ข้าวสารเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้สิบห้ากิโลแต่ข้าวเปลือกเนี่ยมันมีเปลือกมันเบากว่าข้าวเปลือกจะได้เพียงแค่สิบกิโลโดยประมาณพอเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
สนับสนุนของรางวัลโดย ซี เอ็ด Kiddy Book
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ